น้ำตกวังก้านเหลือง อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เป็นน้ำตกขนาดไม่ใหญ่มาก มีน้ำไหลตลอดปี มีลักษณะพิเศษ คือมีต้นน้ำเป็นตอน้ำขนาดใหญ่ ผุดขึ้นจากใต้ดิน แทนที่จะมีต้นน้ำอยู่บนภูเขาสูง ธารน้ำตกจะไหลเลาะมาตามที่ลาด ตกปะทะหินผาเป็นชั้นๆ นับ10ชั้นด้วยกัน และไหลลงมาบรรจบกับแม่น้ำป่าสัก บริเวณน้ำตกมีต้นไม้ร่มรื่น แต่ละชั้นจะมีแอ่งรับน้ำ เหมาะกับการลงไปเล่นน้ำเป็นอย่างยิ่ง สวยงามมากๆที่น้ำตกวังก้านเหลืองแห่งนี้ ท่านจะเห็นน้ำไหลออกมาแล้วก็มารวมตัวที่แอ่งเนี่ยจะมีออกเป็นสีฟ้ามรกตนิดหน่อยนะครับ ชื่อน้ำตกเนี่ยมาจากต้นไม้ในอดีต ชื่อว่าต้นก้านเหลือง ซึ่งมีอยู่มากมายบริเวณน้ำตกแห่งนี้ คือน้ำตกตรงนี้มันโอ้ร่มรื่นและสวยงามมากๆเลย ถ้าท่านไปเที่ยว มีเวลาก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ท่านจะไม่ผิดหวังกับน้ำตกแห่งนี้ เพราะมันลดหลั่นเป็นชั้นๆชั้นๆลงมา แล้วก็เสียงน้ำซ่าซ่าโอ้โหมันสุดฮิวใจมากๆเลย น้ำตกวังก้านเหลือง ไปกันได้นะครับ